นะครับวันนี้เรามีสามคนครับสามหนอ อ่า ตุ ตุแต่ต้อมสามตอนะครับ <laughs> สามตอเราเดินทาง หาหมายธรรมชาติกันตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดนาฬิกาครับแปดโมงเช้ามาเดินทางครับ นะครับตอนนี้เราเดินทางบนถนนคลองชลประทานนะผมหางดงสันป่าตอง เราอยู่หางดง
ไปแล้วครับมาถึงจุดหมายแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
โอ้จังแน่มันกันอันนี้กล้องไข่ห่ออ่ะ
คนแต่ลงน้ำไป
ครับตัวนี้เราเปลี่ยนหมายครับ พอดีหมายเมื่อกี้เราไปดูเราไปดูก่อนไง มีไปหลายหมายเราเราลองลองมาดูไอ้เส้นที่จะไปทางดอยดอยอินทนนท์ก่อนครับ นะ เส้นนี้เส้นดอยหล่อ จะหล่อใช่ไหม
ใช่ครับ
เส้นที่จะไปดอยอินทนนท์รถเยอะครับ เป็นวันอาทิตย์สงสัยเขาคงจะมาเที่ยวดอยอินทนนท์กันครับช่วงนี้อากาศหนาวแล้วครับเดือนพฤศจิกา ครับตอนนี้เรามาถึงน้ำปิงนะครับ จริงๆตรงนี้ก็ตกได้เหมือนกันครับแต่มันมี มันมีเนี่ยผักบุ้งครับ ตั้งแต่ฝั่งไปหาน้ำไกล ถ้าเกิดเราขว้างเบ็ดไปเนี่ย มันจะติดไอ้ผักบุ้งตรงนี้ครับ ว่าถ้าเป็นฝั่งนู้นโอเคเลยเนี่ย เนาะ
คนหลังบ้านเปิ้ลครับมันไปได้
แล้วมันมีทางลงอ่ะ
มันเป็นหลังบ้านเปิ้ลนะครับ
ครับพอดีผ่านมาเดิน ป้าเขาปลูกโหระพาครับที่สวน สวยมากครับพุ่มเริ่มเทิมเลยครับเนี่ย โอ้เก็บขายบนนี้หลายร้อยครับเนี่ยมัดห้าบาทนิดเดียวเอง
มันยอดมาก
เนี่ยมีพริกด้วย
ไข่ยำ
เนี่ย โอ้ เป็นทรงพุ่ม กลมๆเลยครับเนี่ย เออ เดินมาจากไกลมากครับโน่นนี่ทางเดินที่เดินเข้ามาเมื่อกี้ ครับกว่าจะมาถึงจุดหมายโอ้โหหาตั้งนานครับหายากมากเลย จุดตกของน้ำปิงเนี่ย เราก็เดินทางมาเรื่อยๆครับ เจอละ อ่ะลอง
เดียวถามที่คำเดียว
ลอง
ลงกันเลย
ลองจุดนี้ดูครับ ว่ามันจะกินไหม อันดับแรกเราก็ ผสมอาหารนะครับผสมอาหารก่อน โอ้โหกว่าจะมาถึงเนี่ยร้อนเลยแดดเปรี้ยงเลยครับ ลองสูตรนี้ดูเดี๋ยวลองขว้างดูครับ ซื้อแกแล้วกัน
ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ โอ้สุดยอด
แป๊บนึงแป๊บนึง
แตกหนึ่ง
เอาครับมาแล้วครับ ตุควิดละ ใช้จิงหลิวครับ ไม่ไหนโอ้โห โหตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่แล้วครับ โอ้มันกินใกล้
เข้าไป
มันพายไปติดครับ เดี๋ยวเขาบุ้งแต่แต่ว่าปลายังติดอยู่
ดูก่อนนะพี่ มันน่าจะ ติดละ
รู้แล้วเนาะ
ลงหุสายลงไป
หูได้มันเลิก ผมยังไม่ถึง เข้าขลามแล้วเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ย
ได้แล้วมั้ง
เออ ปลาพาพันตอหลุด ครับเสียดายเมื่อกี้ ตุ วัดเบ็ดปลาพาเข้า ไอ้ผักบุ้งครับ เห็นตัวแหละเป็นปลานิลอ่ะ พอดีไม่ได้เตรียมกงเตรียมกล้องเตรียมสวิงอะไรไว้เลยกำลังทานข้าวกับตายอยู่ครับ ก็เลยกะว่าจะถ่ายภาพให้ให้ผู้ผู้ชมได้ดูกัน ก็มารอถ่ายภาพรอสวิงนั่นแหละปลาหลุดพอดีครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับเมื่อกี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วย ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ครับ อ่ะรอดูกันต่อไป ตอนนี้ก็ทานทานข้าวเที่ยงแล้วครับเมื่อกี้ เที่ยงวันแล้วครับ
เดี๋ยวต้องถ่ายแล้วผมแล้วผมกินเบียร์
ผมมีอยู่พี่หาพี่อยู่เลย
ครับตั้งแต่เช้าก็ได้ พอดีไต่ไต่เป็นคนขว้างเบ็ดแล้วก็ ตุ๊เป็นคนวัดขึ้นมา ได้ปลาตะเพียนหนึ่งตัวนะครับ ถ่ายไม่ทันกำลังประกอบเบ็ดกันอยู่ แล้วเมื่อกี้ปลานิลที่หลุดไปอีกหนึ่งตัวตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงแล้วครับ แดดร้อนมากครับ เนี่ย สุดยอดฟ้า ฟ้าเปิดแล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอ้ย เมฆไม่ได้ก้อนเดียวยังไม่มีนะครับ อ่ะลุยกันต่อดีกว่า
อ๋อแต่มันกินที่
ปลาเมื่อกี้จะตายลองเอาหมุนหมุนเข้ามาดู
มีที่อยากปอกโลก
ไม่มี ไม่เป็นไรเอาใหม่
ดึงไม่ทัน
ด้วย
โอเค
ไงเนี่ยการที่สองมันดิ้นตึกกินนี่
ปลานี่ไปได้ก้า ปลาตามสายไปได้ก้า <laughs> สร้างสถานการณ์นะพี่
อาจอาจเป็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียนน้อยนักเนี่ย กับปลาสร้อยอ่ะ แล้วมันไม่ใช่ย่อยนะมันมันเนี้ยมันเหมือนเหมือนตัวของไตตะกี้เนี่ยตึกตึกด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 ึกอย่างเงี้ย เวลาผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมง ต่างคนต่างเงียบ จิตสงบสงบนิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าตายนอนแน่เลยนะ เริ่มละเริ่มเอนละ ได้ที่เลยร่มไม้ อันนี้คือชาวประมงครับชาวประมง fisherman มีเรือด้วยครับ ชาวบ้านแถวนี้เขา ส่วนมากเขาจะเลี้ยงเป็นปลากระชังครับ ตรงข้างตะฝั่งครับเยอะมากเลย เป็นปลานิลปลา ปลาอะไรเนี่ยทับทิมครับ เลี้ยงกันเป็นลาบเป็นสันนะครับ ข้างน้ำปิงเนี่ย เอาครับตอนนี้ต่ายเริ่มไม่ไหวแล้วครับ พอดี ต่ายเขาไม่ได้เอาร่มมาครับจะเป็นต้องทำร่มอยู่เอง แดดร้อนมาก สำหรับตู้เขาเขาก็มี ของเขาอย่างเงี้ย อันนี้ของผมเนี่ย จุดจุดนั่งของผม ร้อนจริงๆตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับ จะลองเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับ ที่ผมลองลองผสม สูตรใหม่สูตรใหม่ คือห้าคันใช้สูตรสูตรเดียวกันหมด ไม่กี่ครับ เดี๋ยวผมผสมใหม่ละเดี๋ยวผมลองดู มันไม่กินก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ลองสูตรใหม่ ลองสูตรใหม่ อ้าว ตรงเป้าหมาย เอาครับตอนนี้ ตุได้กี่ตัวแล้วครับ เออตุเป็นพระเอกครับวันนี้ กินของตุสองสามตัวครับเนี่ย นี่อ่า โอ้เงียบไปตั้งนานครับ ได้มันอย่างนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อย
อันนี้ครับ อันนี้ว่าปลาสะเด็ดเนี่ย
ไหนดูดิปลาอะไร
ปลานิล
ใช่ปลานั้น
หืม
ปลาสะตก
ปลาสะโตก มันคือปลาอย่างปลาสะโตก
ปลาปลาหมอช้างเหยียบครับที่ที่มันอยู่ตามเขื่อนอะปลาหมอช้างเหยียบ
อืม โตอ่ะ
อ่า
อ๋อ
โอเค นี่ครับ ปลาหมอช้างเหยียบ มันจะเหมือน เหมือนกับปลานิลผสมกับปลาหมอครับปลาหมอไทยอะ แต่ตัวมันตัวจะเป็นแบนไงครับ เป็นแบนบางๆ นี่ตัวเล็กอยู่ครับพอดีไอ้ปลาสายพันธุ์เนี่ยมันตัวมันตัวมันโตได้อยู่ประมาณฝ่ามือนะครับ อ่าใส่กระชังกัน อ๋อโอเค นี่อาจได้น้อยหน่อยเพราะว่าเรามาสายครับ โอ้มา หาจุดตกนานมาก มีวันอาทิตย์ก็ ตุกับไต่เขามา พักผ่อนด้วยครับ ถือว่ามาพักผ่อนกัน อ่ะตกกันต่อ เงียบเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ กว้างใหม่และ เปลี่ยนอาหาร แดดสุดยอดครับ กันแสง ยู วี
คว้าอะไรเนี่ย
ต่อต้าน
ได้ที่นี่ละ
แสงอุลตราไวโอเลต ใส่เสื้อธรรมดาไม่ไหวครับร้อน ตัวโตเลยครับ ที่ลองเอาใกล้ๆลองไกลไม่กิน ไม่แน่ปลามันอาจอยู่ใกล้ก็ได้ครับ แต่ไม่ใช่ใกล้อะไรอะไรกันนั่นนะใกล้แบบแบบพอดีพอดี หยอดหยอด เล็ง เล็งตรงๆ หยอดหยอด โอ้ใกล้ไปหรือเปล่า เอาละมาลองใกล้ๆดูครับ ลองใกล้ๆดู เวลาผ่านไปก็หลายชั่วโมงนะครับ ยิ่งรอยิ่งร้อน ต้องเปลี่ยนเหยื่อดู นี่เอาโตๆนะครับทุกอย่างต้องโตอันนี้เอาไกลๆเลยเมื่อกี้เอาใกล้ อันนี้สุดแรง คิดว่าเรามาตีกอล์ฟเล่นเลยแล้วกันครับมาไม่ได้ใช่ไหมออกกำลังกายแขนครับ ก็ไม่แน่ ยังยังมีเวลาอยู่ครับ
อยากได้พ่อป่าแล้วพี่
ตกปลาธรรมชาติแบบนี้แหละ ถ้าอยากได้ปลาก็ไปซื้อเอา จะอยากให้มากินบ่อยๆก็ไปหมอที่เขาเหมาวัน แต่ธรรมชาติต้องวัดดวงครับ วัดดวง ปลากินของตายแล้วครับ ที่ก็ เบรกออนไง ที่ก่อนที่ไอ้เข้าไปถ่ายใกล้ๆอ่ะ
ดูจากสายมันน่าจะติด
อ่ะให้ดูตายก่อน
ติดติดติด
ไม่ติดมันมันตัวเล็กมันมันตอดตอดครับไม่ติด อ่ะยังมีเวลาอยู่
ถึงเมื่อ
ตายเขาลองฟังใหม่ อ๋อครับตายเริ่มดึงนะครับ แต่เขาเขาใส่ ไส้เดือนครับ ปลามาต่อแล้วเดี๋ยวผมถ่ายไปก่อน อ๋อซูมไปเบ็ดแล้วครับ หายไปแล้วครับ หายไปแล้ว ช่วงนี้ผมผมกับตุ๊ก็จะสลับที่นั่งกันนะครับเดี๋ยวตุ๊เขาเขาคอยอยู่แทนแทนที่ของผมแล้วผมผมขยับมาแทนแทนที่ตุ๊ นะครับ อ่ะลองเปลี่ยน location ดู แล้วผมจะลองขว้างมาฝั่งโน้นไง คือเมื่อกี้ผมผมผมขว้างมาฝั่งนี้ไง มันไม่กินผมจะเปลี่ยนมาฝั่งนี้ อ่าตอนนี้ตายก็หิวครับซัดข้าวแล้วครับ <laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อ่าตอนนี้เริ่มเริ่มร่มนะครับร่มไม้เย็นเลย ตายก็เลยเขาเอาไอ้ไอ้ที่กลางเมื่อกี้ออก ครับมาลองมา ตามดูกันต่อ ก็เมื่อกี้กันอาคารซ้ายมือสุดมัน มันกระตุกนะครับมันกระตุกไปทีแล้วผมตั้งกล้องรอไว้ก่อน หนีไม่ทัน แห้งขนาดตึกเลยอะ พี่เตี้ยเลย จากที่เปลี่ยนมุมมา ก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ ก็มีกินอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้ กินแรงมาก อีกนิดเดียวมันเก็บลากสายลงไปแล้วครับลอกเก็บลั่นแล้วครับ ครับตอนนี้ก็หิวครับหิวมาก อะไรเหนื่อยๆนะเจอแดดร้อนๆแบบเนี้ยกินอะไรอร่อยหมดครับ น้ำพริกอ่อง ข้าวดู วางพื้นนะ หมูทอด แค่นี้ครับง่ายๆ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่
ปลาเนี่ยมันกี่ปลานั่นเนี่ยมันแบบปุ่น
เดี๋ยวผมผมอยากทานข้าวก่อนใครแล้วผมหิวอะ
เนี่ยมันหางลูกปุ๊บกี่มันเตะขวาขวาขวา
เอาละครับ โอ้ยรอนานมากตอนนี้ตู้ เออสวิงสวิง โอ้แต่เพื่อนใหญ่ครับ พอสมควร โอ้โหก็จะได้ สำเร็จ โอ้ยมากินตอนแดดร้อนๆครับ ใช้ตู้ตู้ใช้ชิงหลิว อ้าย
อืม
อืมลอง
ใส่สวยใส่สวยใส่สวย
ลองปัด อ่าลองมาดูใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวให้ตู้เขาเอาคอก่อน ปลาธรรมชาติมันไม่ใช่ได้ง่ายๆมันยากครับ ตัวเนี้ย ใช้เวลาประมาณ สองสามชั่วโมงนะครับ
อืมกำกำกำ อืม กระชังนี่ก็ขำดีขนาด อ่ะ ได้แล้วพี่ เนี่ยเนี่ย
มันติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตู้เขา เห็นแต่ปลาแต่ไม่ไม่เห็นหน้าคน <laughs> อ่าเอาโอเค
พอแล้ว
อ่า ถือว่าวันนี้ไม่ฟาวแล้วครับ สองสามตัว ตอนนี้ คันใหญ่ไม่กินเลยครับ ตั้งแต่มากินเมื่อกี้ครั้งเดียวเงียบกิ๊บเลย ตอนนั้นเนี่ยก็เห็นเห็นตู้เขา ตกได้ตะเพียนเมื่อกี้ก็เลยเปลี่ยนแนวกันทุกคนแล้วก็สามคนมามารุมกันตรงนี้เลยครับ เลี้ยงอะไรสามคน
ได้ได้
เอาเอาข้างหน้าเลยครับ เอาข้างหน้าเลยสามคน ต้อมตุตาย ทั้งวันครับวันนี้โอ้แดดดีมากร้อนมากสามคนเรา ก็ได้ไม่กี่ตัว สงสัยมันคงจะเข้าเริ่มเข้าหน้าหนาวครับปลามัน ก็เลยเริ่มที่จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ก็ตามความเป็นจริงครับเนาะตกปลาธรรมชาติมันยากครับ เดี๋ยวผมลอง เป็นเหยื่อรอบสุดท้าย มันเริ่มจะ เย็นแล้วครับ เอาใกล้ๆดีกว่า ใกล้ๆก็พอ เหยื่อโตๆแล้วครับ บทสรุปสุดท้าย สามแต้มของผมวันนี้ ส่วนไอ้สองตัวแรกเนี่ยตัวมันเล็กเกินไปทางทีมงานผมก็เลยปล่อยปล่อยไปครับเพื่อให้มันไปขยายพันธุ์ให้มันโตอีกนิดหนึ่ง ก็เลยเหลือเหลือตัวเดียวที่ตู้มันได้เมื่อกี้ครับ ก็ถือว่าไม่ ไม่ฟาวว่าวันนี้ แต่ผมไม่ได้เฉยๆแต่ตุ๊กเขาเป็นคนได้ ก็มาด้วยกันก็ ทีมงานเดียวกันครับ ก็ถือว่าได้ได้ปลาเหมือนกันนั่นแหละ เพื่อที่เราจะได้เอากลับไปทำเมนูด้วยกัน ผมดึงไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียวก็สามารถเอาไปทำเมนูได้แล้วครับสามคนนะ ตัวตัวมันโตพอสมควรนะครับ เอาติดอีก ไม่ออก นะครับ ปลาปลาธรรมชาติตัว ตัวตัวตัวขนาดนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ปลาตะเพียน กว่ากว่าจะได้กว่าจะได้ตัวนะไม่ใช่ง่ายๆครับเนี่ยมัน ตกปลาธรรมชาติมันท้าทายอย่างนี้แหละ อ่ะทริปนี้ อี พี นี้ก็ขอขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราโอกาสหน้าเข้ามาเจอกันใหม่ ครับโอเค ครับตะวันเริ่มตกดินครับสวยงามมากตอนนี้ต่ายกำลัง ใช้สปรินเนี่ยมีนกบินบนฟ้าด้วยครับ นี่เห็นภูเขาด้วยครับ ยามเย็นโอ้โหบรรยากาศ ถ้าเราไม่ออกมาออกมาเจอเองอ่ะ เราก็ไม่เจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ หนีออกจากความวุ่นวายของชีวิตมาพักผ่อนตกปลากัน มันจะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ปลาธรรมชาตินะครับเราบังคับ มันไม่กินไม่ได้ บรรยากาศจริงๆเลย สวยงาม อยู่บ้านมันก็เบื่อครับ ออกมาพักผ่อนข้างนอก